ขออธิบายเพิ่มเติมเล็กน้อยคำว่าพระไตรปิฎกเนี่ย มันมีสองส่วน ส่วนที่เรียกว่าพุทธพจน์กับส่วนที่เรียกว่าอรรถกถามันมันอยู่ใน เรียกว่าพระไตรปิฎกเหมือนกันถูกรวม มัดรวมกัน พุทธพจน์แน่นอน เราคงไว้เราไม่ปรับเปลี่ยนเราไม่ได้แก้ไขเราไม่ได้ไปต่อเติมเราไม่ได้ไปทำอะไรทั้งสิ้นนั่นคือสิ่งที่เราเคารพโดยปกติที่ฐานะของผู้ศึกษาเราเข้าใจกันดีกันทุกคนเรายกไว้อยู่แล้วเรื่องนี้ บางคราวที่ค้นคว้าพระไตรปิฎกที่ต้องอาศัยอรรถกถา อรรถกถาบางอย่าง มันมีแง่มุมบางแง่มุมที่ ยังไม่ลงใจ ในบางเรื่องเท่านั้นเอง นะตรงนี้มันก็เลย ทำให้ได้เข้าใจว่าพระไตรปิฎกเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ที่แยกเป็นพุทธพจน์กับอรรถกถา จุดที่ควรจะมองก็คือส่วนที่เป็นอรรถกถาแต่อรรถกถาเนี่ยถูกยอมรับกันในครั้งที่หกเนี่ยคือชำระกันมาแล้วมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยจนถึงครั้งที่หกหมายถึงว่ามันมาถึงครั้งที่หกนั่นหมายถึงว่าเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนพุทธพจน์ แต่เพียงแต่ว่าอรรถกถาที่ยอมลงกันได้ ของแต่ละฉบับนั่นน่ะควรจะยอมลงกันอย่างไร อันนี้ก็คือที่ต้องเข้าใจว่าพระไตรปิฎกจะมีสองส่วน นะ
ขอขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงฮะ คำว่าพระไตรปิฎกกับอรรถกถาเนี่ยต้องแยกกันนะฮะ ในส่วนพระบาลีที่ยกขึ้นสู่สังคายนา ที่เราเรียกว่าพระไตรปิฎกไม่ใช่มีเฉพาะพุทธวจนะ มีทั้ง พุทธภาษิต สาวกภาษิต อิสิภาษิตเทวตาภาษิต เป็นคำของพระพุทธเจ้า เป็นคำของพระสาวกเป็นคำของฤาษีเป็นคำของเทวดา ถูกบรรจุไว้ลงในสังคีติ หมายความว่าพระบาลี ส่วนอรรถกถาเป็นอีกแผนกหนึ่ง อรรถกถามีทั้ง พุทธสังวริตะหมายถึงเป็นปกิณกะเทศนา ที่ไม่ได้ยกขึ้นสู่สังคีติ และเป็นอรรถกถาที่ของสาวก มีพระสารีบุตรเป็นต้นและผู้ทรงพระไตรปิฎกดังที่พระอาจารย์ต้นบอกว่าอรรถกถาเนี่ยขอให้ทราบว่าถ้าโยมไปอ่านพระไตรปิฎกฉบับแปลของมหามกุฏ ในฉบับเก้าสิบเอ็ดเล่มจะมีทั้งพระบาลีและอรรถกถา ขอให้ทราบว่าพระไตรปิฎกนี้มุ่งหมายในส่วนของพระบาลี ไม่ไม่ได้เอาส่วนของอรรถกถาต้องแยกคำว่าพุทธพจน์ ออกจาก ให้ให้เห็นบริบทว่าไม่ใช่เอาเฉพาะพุทธพจน์เท่านั้น ที่เป็นพระบาลีพระบาลีมีทั้งพุทธพจน์ มีทั้งคำของสาวกมีทั้งคำของเทวดามีทั้งคำของฤาษีทั้งหมดทั้งสิ้นเรียกว่าบาลีที่ยกขึ้นสู่สังคีติโดยพระอรหันต์ห้าร้อยรูปหลังจากพระองค์ปรินิพพานไปสามเดือน นะครับ